การขึ้นตัวเรือนด้วยมือจะมีความพิถีพิถันกว่า เพราะลักษณะพลอยที่เจียระไนมาแล้วจะมีองศาหรือรูปร่างพลอยที่ต่างกัน การขึ้นตัวเรือนด้วยมือของช่างจะช่วยโชว์ความงามของพลอยได้ดีกว่าแบบเครื่อง นี่จึงเป็นจุดเด่นของการขึ้นตัวเรือนของโรงงาน ที่ชาวต่างชาติยอมรับการขึ้นตัวเรือนของคนไทย อุปกรณ์ที่สำคัญในการขึ้นตัวเรือนหรือฝังพลอยคือ กล้องไมโครสโคปที่จะช่วยขยายตัวพลอยให้เห็นชัด เนื่องจากพลอยบางเม็ดจะมีขนาดเล็กทำให้มองไม่เห็น แต่เมื่อนำกล้องตัวนี้มาช่วย จะทำให้งานละเอียด และตัวพลอยเองจะได้โชว์ความสวยงามอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ของช่างก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยให้งานออกมาดูสวยงาม เพราะต้องอาศัยความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ของช่างในการขึ้นตัวเรือนที่จะช่วยทำให้พลอยออกมาดูดี มีคุณค่ามากที่สุด ก่อนที่จะออกไปเป็นเครื่องประดับที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้แก่ผู้สวมใส่ ประเภทของตัวเรือนที่นิยมนำมาฝังพลอยคือ โลหะ ได้แก่ ทองคำและเงิน ที่คนส่วนมากจะนำไปประดับร่างกายเพื่อความสวยงาม ลายตัวเรือนที่นำมาประดับพลอย มักขึ้นรูปเป็นแบบเรียบๆ เมื่อตัวเรือนไปอยู่กับเรือนร่างของเจ้าของ จะบ่งบอกถึงความสบาย ที่ดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ